ฝรั่งวัยหลงลืม เกือบถูกหลอกให้เซ็นสัญญา ซื้อโทรศัพท์ ก็เป็นเรื่องของสามีเราเอง คือมันมีจดหมายที่จะโปรโมชั่นนะ มือถือค่ายนั้นค่ายนี้ส่งมา แล้วก็เขียนว่ามือถือฟรี แกก็โอ้โหฟรีเหรอ อยู่ๆส่งมาให้ฉันฟรี ก็ตอบไปเลยว่าเอา เออพอแกตอบไปปุ๊บไม่นานก็มีพัสดุส่งมา ก็คือในนั้นก็มีมือถือมีอุปกรณ์ครบ แต่ในนั้นต้องเซ็นสัญญา เป็นรายเดือนว่าต้องจ่ายรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ แกก็บอกว่าคืออะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจ เราก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ ถ้ามีโฆษณามา หรือโปรโมชั่นอะไรมา เอามาให้ฉันดูก่อน อย่าไปตอบโอเคกับเขา เพราะว่าเขาจะส่งสัญญามาให้เธอเซ็น และพร้อมกับมือถือสรุปแล้วเราต้องส่งกลับนะเราต้องส่งกลับเพราะว่าแกไม่รู้เรื่องแกใช้มือถือไม่เป็นไง ฉะนั้นถ้าเห็นว่าของฟรีก็คนแก่น่ะ ตื่นเต้นของฟรีโอ้อยู่ๆฉันจะได้มือถือฟรี ก็เลยไปตอบโอเคกับเขา เกือบได้เซ็นสัญญาแล้วไหมล่ะ ดีนะเราดูซะก่อนไม่งั้นแกจะเซ็นนะ